คุณผู้ชมครับ เรายังอยู่กับน้องๆแชมป์รองแชมป์เดอะสตาร์ของเราแกงส้มแล้วก็นี่เลยน้องโดมนะครับ และตอนนี้เรากำลังนะฮะนั่งอยู่กับอีกหนุ่มอีกหนึ่งหนุ่มหล่อคนหนึ่งแล้วที่เขาเคยอ้วนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมน้องเนยนั่นเองอิทธิมนต์นะครับ บุญยรัตน์รัตรัตพันธ์ใช่ไหมฮะ
รัฐพันธ์
นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมครับต้องขอบอกเลยว่าก่อนหน้านี้โอ้โหหนักมากร้อยเท่าไหร่นะฮะ
ร้อยสี่สิบกิโล
ร้อยสี่สิบกิโลลดลงไปเจ็ดสิบกิโลตอนนี้เหลือหกสิบ
หกครับหกสิบหก
ถามเลยเนยทำได้ยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยดีกว่า
ก็จริงๆแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าเนยเป็นคนที่ชอบกินมากครับแล้วก็
ครับ
ทำได้โดยการที่ เราต้องรู้ครับว่าเราต้องเริ่มตรงไหนครับแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับวิธีการเริ่มครับแล้วก็ก็แค่เริ่มมันครับแค่แค่เริ่มมันใช้ใจเราสู้กับมันครับแค่นี้
ครับ ครับ ใช้ใจเราสู้กับมันนะตัดสินใจทันทีเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ตัดสินใจทันทีเลยครับก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับเป็นคนชอบกินครับแล้วทานเยอะมากแล้วพอพอเราทานเยอะแล้วมีวันหนึ่งผมนอนอยู่แล้วก็รู้สึกป่วยครับก็คือแบบหายใจไม่ออกครับแล้วผมก็เริ่มเลยวันรุ่งขึ้นผมก็เริ่มเลยครับ
ครับ อืม โดมล่ะตอนที่เข้าบ้านเดอะสตาร์ตัดสินใจว่าจะลดได้ไหมหรือว่าตอนนั้นคือมันต้องทำงานหนักแล้วมันลดไปเอง
ก็ตัดสินใจลดด้วยครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราต้องใช้ร่างกายแบบซ้อมนู่นซ้อมนี่อะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับว่าถ้าน้ำหนักตัวเราเยอะอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเหมือนกับแบกภาระเยอะอะไรเงี้ยครับก็พยายามทำทอนมันลงไป
ครับ ครับ อืม แกงส้มเราต้องลดกับเขาด้วยไหมเอ่ย
ต้องลดครับ
แต่ต้องลดอีกเหรอ
ใช่ครับต้องลดครับ
นี่นี่ยังไม่ผอมอีกเหรอ
เอาต้องผอมกว่านี้ครับ
อ้าวล่ะ ฟังวิธีการลดน้ำหนักของคุณเนยหน่อยดีกว่า เขาใช้เวลาเพียงแค่แปดเดือนเท่านั้น คุณมีหลักการยังไงบ้างครับเนย
วิธีการลดน้ำหนักของเนยก็มี อยู่ห้าอย่างครับก็คือง่ายมากๆครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยนนิสัยตัวเองครับ
ครับ ครับ
มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนนิสัย ทั้งหมดของตัวเองนะครับเช่นการกินการใช้ชีวิตนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือออกกำลังกายครับ
ครับ ครับ
ออกกำลังกายในเริ่มต้นถ้าอย่างตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับก็
คุณออกกำลังกายยังไงวิ่ง
ตอนแรกว่ายน้ำก่อนครับเพราะว่าวิ่งไม่ไหวก็คงจะเจ็บเข่าถ้าถ้าต้องวิ่ง
แต่เป็นเหมือนผมนะถ้าลงสระใช่ไหมโดมคือเราจะรู้สึกว่าเราขี้เกียจอะว่ายไปผ่านเดียวก็รู้สึกเบื่อแล้วทำยังไงให้มันไม่เบื่อล่ะฮะ
ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าต้องมีใจครับถ้ามีใจเราก็จะสู้กับมันครับเพราะว่าเรารู้ว่าตอนนี้เราเราทุกข์แค่ไหนครับแล้วเราจะไปถึงความสุขตรงนั้นได้เราต้องมีใจ
เออ แล้วเราจะไม่กลับไปทุกข์กับความอ้วนอีกแล้ว
ใช่ครับไม่กลับไปทุกข์
พอลดลงมาสักนิดนึงคุณเปลี่ยนจากการว่ายน้ำเป็นการ
เป็นวิ่งครับก็ผมวิ่งวันละสองชั่วโมงครับแล้วก็
เออ วันละสองชั่วโมง
อ่าใช่ครับเพราะว่าแฟตจะเริ่ม burn ตอนประมาณอ่าสี่สิบนาทีครับ
โอ้แบบห้านาทีเราก็ไม่ไหวแล้วนะโดมแล้ว
แล้วก็ วันละสองชั่วโมงครับแล้วก็
ใช้หลักการเดียวกันคือเริ่มนั่นคือเป้าหมายไว้
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็คือเพ่งที่เป้าหมายครับแล้วก็คือโฟกัส
ต้องฟังเพลงไหมถามนิดนึงเวลาวิ่ง
ผมดูรายการทีวีตอนเย็นครับแล้วก็
วิ่งไปออกวิ่งอยู่กับที่
ใช่ครับ แล้วก็วิ่งอยู่กับ
พี่นึกว่าวิ่งในสวน
treadmill
ออกวิ่งบนลู่วิ่ง
ใช่ครับวิ่งบนลู่วิ่ง
หลักการที่สามคือ
หลักการที่สามคือ กินคาร์โบไฮเดรตให้น้อยลงครับแล้วก็
ครับ ไม่ได้ตัดคาร์โบไฮเดรตแป้งก๋วยเตี๋ยวเส้น
ไม่ตัดครับเพราะว่า ไม่ตัดครับเพราะว่าถ้าตัดจะทำให้เราโหย
โหย
ใช่ครับ
หลักการที่สี่ครับ
คือการที่เรา อ่าไม่ตามใจปากครับ
ยังไงยังไง
ก็คืออ่าเราต้องแยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
แยกแยะความหิวกับความอยากให้ออก
ใช่ครับ มันไม่เหมือนกัน
แกงส้มปกติหิวหรือว่าอยาก
ปกติส่วนใหญ่จะเป็นอยากครับ
อยาก <laughs> โดมล่ะโดมล่ะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างผมก็เหมือนโดมเลยแยกยังไงครับเนย
อ่าก็คืออย่างเช่นอ่าถ้าเวลาเราหิวใช่ไหมครับเราต้องแยกแยะว่าอ่าคุณกินไปแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้าคุณกินไปแล้วคุณสมควรพอได้หรือยังครับถ้าคุณพอแล้วแสดงว่าสิ่งที่มันเกินไปกว่านั้นนะครับคือความอยากครับ
เออ
อย่างเช่น ส่วนมากคนเราจะเป็นความอยากมากกว่าครับอย่างเช่นเวลาเราไปอ่าพารากอนเราจะดูว่าวันนี้เราไปกินฟูจิเบอร์เกอร์คิงหรือว่าเราจะไปกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ เออเราอยากเลยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเราเพ่งเป้าหมายไปเพราะเราต้องคิดก่อนว่าเราอยากไปกินอะไร
เออ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าหิวคือเรากินอะไรก็ได้ครับหมูปิ้งข้างถนนเราก็กินได้เพราะว่าเราแค่เดินไปหิวซื้อกิน
เนี่ยตอนนี้มันปลูกฝังตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยพวกเราพี่น้องชาวไทยนะก็คือว่าเฮ้ยเย็นนี้ไปกินอะไรกันดีกินร้านไหน
อ่า
เราจะไม่พูดเลยว่าไปกินตอนกี่โมงและกินอะไรหรือทำอะไรเราจะเน้นเลยว่าเราจะกินอะไรก่อนนะความอยากมันจะคลืบคลานเข้ามาก่อนนี่คือหลักการที่สี่
ใช่
แยกแยะให้ถูกระหว่างความอยากกับความหิว
ครับ
ขอให้เน้นว่าจะต้องหิวแล้วค่อยกินไม่ใช่แค่อยากกินเท่านั้นนะครับอันดับห้าคือ
อ่าอันดับห้าคือภูมิใจในตัวเองครับ ผมพูดเสมอในอ่า Facebook ของผมครับแล้วก็ในแฟนเพจว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจในตัวเองครับ
ครับ
ให้คิดว่าเราคือคนที่หล่อสวย
ครับ
แล้วก็กำลังจะผอมครับ อย่าได้สนใจในคำสบประมาทของคนอื่นครับเพราะว่าถ้าเราชนะใจตัวเองแล้วครับ
ครับ
เราก็จะชนะคนที่สบประมาทเราด้วยครับ ถ้าเราแพ้เราก็เป็นแค่คนยอมแพ้คนที่แพ้คนหนึ่ง
อืมนะครับคุณได้ชนะใจตัวคุณเองจริงๆนะครับเอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับเนยด้วยนะครับ ผมแกงส้มนะฮะแล้วก็โดมจะนำไอเดียของคุณไปประยุกต์ใช้อีกนะหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากผอมๆสาวๆกรี๊ดเยอะขึ้นไหมครับคือสาวๆมีเยอะขึ้นไหมในชีวิต
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
เออ นะฮะต้องขอบอกคุณผู้ชมนะครับเมื่อเราลดความอ้วนปุ๊บแล้วเนี่ยความมั่นใจมันก็เกิดขึ้นในบันดลนะเพราะว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้
ใช่
สมัยก่อนใส่เสื้อผ้าได้ข่าวมีแค่หกหกชุดใช่ไหม
อ่าจริง ๆ มีแค่ห้าชุดครับ
ห้าชุด
เพราะว่าอาหาซื้อเสื้อที่ไทยไม่ได้ครับ ก็คือจะใส่เสื้อตอนที่อยู่อเมริกาครับก็คือเป็นเสื้อ
เออ นะครับ
Triple เอ็กซ์ แอล
โอ้ Triple เอ็กซ์ แอล เลย
ครับ
นะครับ
Triple X
ก็ขอให้โชคดีหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหกสิบสามกิโลตอนนี้ตอนนี้หนักเท่าไหร่นะ
หกสิบหกครับ
หกสิบหกมีเป้าหมายจะลงอีกไหม
ครับ อ่าอีก สองสาม โลครับประมาณ
เออ
หกสิบสาม จะได้หล่อเป็นพี่วูดดี้
เอาล่ะโดมล่ะมีเป้าหมายไหมจะกี่โลเดี๋ยวพี่จะได้กลับมาชั่งโดมอีก
เอาเป็นเลขเจ็ดแล้วกันครับ
เลขเจ็ดเจ็ดสิบแล้วกันไหมอ่าอีกสักให้สักห้าเดือนแล้วกัน
โอเคครับ
โอเคไหมแกงส้มล่ะ
ผมขอเหลือสักหกสิบห้าแล้วกันครับ
หกสิบห้าแล้วกัน
ฮะ
นะคราวหน้าจะกลับมาชั่งกันใหม่หมดทุกคนเลยนะครับ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับเราไม่เจอกันวันแรงงานเรากลับมาเจอกันใหม่วันพุธแปดโมงตรงทางช่องเก้าวันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาร่วมรายการนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับขอบคุณมากครับที่กลับมาดูเราครับ